ถ่ายทอดสดนะครับอันนี้ ลูกปืนใหญ่เลยนะครับ ท่าน ลูกค้า ท่านใจดีส่งมาให้จากกรุงเทพนะครับ สองลูกใหญ่เลยฮะลูกใหญ่เลยฮะใหญ่ไม่ใหญ่ดู สิบสองนิ้วเลยฮะวงรอบนอกนะครับ สองลูกนะครับ ก็ต้องตัดดูก่อนว่าจะได้ มีดประมาณกี่เล่มนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ เหล็กตลับลูกปืนก็ สั่งจองมาได้นะครับ หลังสงกรานต์ คงจะเริ่มลงมือทำนะครับ ผม เออเนี่ยวงกว้างสิบสองนิ้วเท่ากันเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใจดีส่งมาให้จากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวหลังสงกรานต์ ค่อยว่ากันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ